โอ้โห มันอดไม่ได้ มันอดไม่ได้นี่คือ horse chestnut สีชมพูค่ะทุกคนที่ดิฉันกรีดกราดกรีดกราดตลอดการเดินทางนี่แหละค่ะในที่สุดก็ได้เห็น <laughs> เฮ้ยสวยแท้งามแท้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่สวนโดยการผ่านตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปจ่ายเงินกันค่ะ ตอนนี้เราก็ไปต่อแถวค่ะทุกคน ตอนนี้อากาศบอกว่า 17 องศาทุกคน แต่มันไม่ใช่ 17 องศา เพราะว่าลมมันแรงมาก วันนี้ดิฉันจะต้องใช้ไมโครโฟนนะคะ ไมโครโฟน <laughs> คนเยอะ คนก็จะดูพยากรณ์อากาศว่ามันเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ แล้วคนก็จะออก โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะ อีลุงของเราหนาวแล้วค่ะ ส่วนอีฉันก็หนาวเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะใส่เสื้อนะคะ นี่คือโบรชัวร์สถานที่ท่องเที่ยวเขานะคะทุกคน ในเขตบริเวณพื้นที่ ในโซนยอร์กเชอร์นะคะ นี่ค่ะ มีอะไรดีก็จะทำเป็นโบรชัวร์ออกมา หรือไม่ก็เป็นสมุดที่แบบ แนะนำสถานที่แบบนี้ค่ะ อันนี้เรา Newby Hall นี่อยู่ในเขตของริปเปิลนะคะ และเรากำลังมาเที่ยวที่นี่ค่ะ ที่ที่ดิฉัน ดูใน YouTube ครั้งแล้วครั้งเล่า <laughs> เช่นกัน <laughs> ทุกคน ดูความเป็นมาของตระกูลเขานะคะ 1660 เริ่มไปค่ะ ไปค่ะ นู้นสุดสีชมพู ไปดูซิว่าเป็นปีอะไร สุดอยู่ที่ปี 2012 ค่ะทุกคน <laughs> ยาวนานไหมล่ะคะ ยาวนานจริงๆ ผังประวัติความ ตระกูลเขาค่ะ <laughs> ไม่หวัดไม่ไหว ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น หนัง วิกตอเรียนะคะ เพราะว่า Newby Hall เป็นบ้านในยุควิกตอเรียนค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็น นี่นะคะ อันนี้เป็นซีรีส์ค่ะ ลุงบอกนะคะ ลุงบอกดิฉันก็มาบอกต่อทุกคนค่ะ เป็นซีรีส์ นี่ด้วยค่ะ Filming in Newby Hall หลาย ๆ เรื่องนะคะ ถ่ายทำอยู่ที่นี่นะคะ อันนี้เป็นไม่ใช่ของจริงนะคะ แต่ว่าเขา copy เพราะว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องความสำคัญ ในวงตระกูลของเขานะคะ ประวัติยาวนานมากอะพูดไม่หวาดไม่ไหวทุกคน ลุงก็พยายามบอกนะคะ แต่ว่าพูดไม่ไหว <laughs> ไปสู่สวน อันสวยงามอีกแล้วค่ะทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ พาทุกคนเที่ยวสวนอีกแล้วค่ะ วันนี้ดิฉันเจ็บท้องนะคะ ทุกคนเจ็บท้องมาก แต่ เรื่องเที่ยวสวนดอกไม้ดิฉันจะไม่ยอมแพ้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะทุกคน ดิฉัน ดู YouTube เกี่ยวกับสวนที่นี่ ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก ดูทุกปีดูหลาย ๆ มุมหลาย ๆ แบบหลาย ๆ ที่ แล้วก็คิดว่าอยากมาจัง แต่ไม่ได้มาสักทีค่ะทุกคน แค่มองเห็นในสายตาตรงนี้ มันฉ่ำมากค่ะทุกคน คลิปนี้ ถ้ามันจะยาวนานอีก ทุกคนจะเบื่อไหมอ่ะไปตอนนี้ดิฉันเห็นบางอย่างอยู่ตรงหน้าทุกคน โอ๊ยกรี๊ดอยากกรี๊ดกรี๊ดได้ไหมอ่ะกรี๊ดได้ไหม <laughs> ทุกคนดูสิ ดิฉันเดาว่ามันคือ Cornus เดี๋ยวไปดูซิว่าใช่ไหม โอ้ยดิฉันอยากกรี๊ดค่ะทุกคน กรี๊ดได้ไหม ขอกรี๊ดได้ไหมลูก น้อง ทุกคน Oh my god ดิฉันคิดว่ามันคือ Cornus แน่ๆเลย ดูชื่อสิ โอ้ยจริงๆ Cornus นะคะ Cornus อะไรอ่ะ Aurora ค่ะ และน้องนี้ทำไมใบเหมือนโคลัมไบน์แต่ทำไมดอกเป็นแบบนี้
That's aloe, I think.
ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใบมันเป็นเหมือนโคลัมไบน์หรือว่าอะควิลิเจียนะคะ แต่ว่าทำไมดอกเป็นแบบนี้อ๋ออยากจะกรี๊ด <laughs> น้องน้องพึ่งมีความสุขดีไหมลูก ทุกคนดูสิจะไม่ให้ตกหลุมรักได้ยังไงอะเนี่ยคือเสน่ห์ของคอร์นัส นี่คือต้นไม้ที่ดิฉันอยากจะเอาไปเมืองไทยมากค่ะทุกคน ใครทำนำเข้าต้นไม้ไปเมืองไทยอ่ะ ช่วยเอาต้นนี้ไปหน่อยได้ไหมคะ ได้โปรด <laughs> ฉันขอร้อง โอ้โห ทุกคน จะอดใจยังไงไหว และนั่นอะไร น้อง น้องคืออะไรไหนดมกลิ่นสิ น้องมีกลิ่นที่อ่อนถึงอ่อนมากที่สุด ใบน้องเหมือนเอลเดอร์เบอรี่เลย น้องคืออะไร น้องมีชื่อหรือเปล่า ทุกคน ขาวโพลนทั้งต้นเลยค่ะ ดิฉันก็จะเสียง5เสียง8เสียง9 <laughs> ใครที่ไม่ชอบเรื่องดอกไม้นะคะ ผ่านไปก่อนนะ ส่วนน้องพวกนี้ก็เป็นโรโดเดนดรอน เหมือนสวนอื่นๆที่เคยพาไปดูนะคะดิฉันฉ่ำใจมากทุกคน ฉ่ำใจที่สุด ฉ่ำใจที่ยังมาทันดอกไม้พวกนี้นะคะ จริงๆแล้วมันควรจะหมดไปแล้วอะเหมือนน้องยังรอเราอยู่ <laughs> สวยงาม กี่นาทีแล้วเนี่ยดิฉันยังออกจากวังวนของน้องคอร์นัสไม่ได้เลยทุกคน <laughs> เมเปิลสองต้นนี้ โอ้โห สุดยอด น้องน้องไม่ร่วงได้ไหมอะน้องอยู่บนต้นสัก2 ปีอะไรประมาณนี้ได้ไหม อ๋อเสียงนกยูงหรือเปล่า ดอกน้องสวยมาก ทุกคนเราเจอ Forget Me Not ใหญ่ อันนี้น่าจะเป็น Great Forget Me Not ยังไม่ได้ใส่แอปพลิเคชันลงไปในโทรศัพท์ มันจะมีแอปพลิเคชันหนึ่งเรียกว่า PlantNet นะคะเขาเรียนคำว่า planet แต่เขาใช้คำว่า PlantNet มันเป็นเข้าไปในแอปแล้วก็ถ่ายรูปดอกไม้นะคะ มันจะบอกเราหมดเลยว่าดอกอะไรเป็นดอกอะไร แต่ว่ามันไม่รู้ที่เมืองไทยมันโอเคไหม <laughs> แต่ว่าสำหรับดอกไม้ฝรั่งนะคะ มันทำได้ฉ่ำเนาะทุกคนฉ่ำความที่ได้เห็นสองสวนสามสวนกับโรโดเดนดรอนแล้วดิฉันก็ยังกรี๊ดอยู่แต่ว่ายังกรี๊ดไม่หนักมากเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวจะไปดูมุมนั้นนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูมุมนี้ก่อน อันนี้ Summer Snow สวยเนาะพอใส่เสื้อกันหนาวปุ๊บร้อนเลยค่ะทุกคน อันนี้ daylily ค่ะ daylily เนี่ยทุกคนดอกเขาอะบานแค่วันเดียวนะคะ แล้วก็เหี่ยวเฉาไปเลย อันนี้ลิลลี่นะคะ ลิลลี่กำลัง โอ้ยคิดถึงลิลลี่ในสวนตัวเองมากค่ะทุกคน โอ้โอ้เจเรเนียมสีขาวสวนสีขาวค่ะทุกคน มุมนี้เป็นสวนสีขาว นี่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 อัลเลียมค่ะอัลเลียมสีขาวทั้งนั้นเลยอัลเลียมสีขาว อันนี้เหมือนต้นเมื่อกี้ยังนึกออกอยู่เลย พอจะพูดนึกไม่ออก โอ้ยอัลเลียมนะคะ กระเทียมยักษ์ นี่คือกระเทียมยักษ์นะคะ น้องจะออกในช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงต้นฤดูร้อนต้นไม้ทุกอย่างรอออกดอกอยู่นะคะทุกคน โอ้โห เจียมสีขาวกับเจียมสีชมพู โอ้ไม่เคยเห็นสีนี้เลยอ่ะ เคยเห็นแต่สีส้ม สวยมากค่ะทุกคน อันนี้เป็นพีโอนีนะคะ เป็นพีโอนีแต่ว่าเป็นพีโอนีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ้ยหอมค่ะทุกคน อันนี้เป็น hosta hosta นะคะ เป็นไม้ประดับที่ดิฉันชอบมาก สีเขียวๆ โอ้ตายละทุกคน พอจะพูดชื่อนึกไม่ออกซะงั้น <laughs> 2 ปีครึ่งที่อยู่ไทยทำให้ดิฉันลืมชื่อต้นไม้ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยกำลังจะออกดอกเลยนะคะ ลุงของเราก็เมียไม่เดินก็ไปไม่ได้ค่ะลุง <laughs> ไม้น้อยๆเป็นดอกทั้งนั้นเลยนะคะ มีชื่อด้วยนะ Lily of the Valley ทุกคนดูค่ะ ดิฉันว่าอยู่ว่าหอมกลิ่นอะไร น้อง น้อง Lily of the Valley สีชมพู น้อง Hellebore และน้อง Astilbe อ่ะอันนี้จำชื่อไม่ได้ หลาย ๆ อย่างจะจำชื่อไม่ได้ค่ะ ทุกคนที่ฉันจากไปแค่2 ปีครึ่งนะคะ แต่ว่าลืมค่ะ ไปมุดอยู่กับส้มตำเยอะแล้วจำไม่ได้ น้องน่ารักเวอร์วังโอ้ยอุ้ยอ๋อเจอของโปรดอีกแล้วทุกคนเจอของโปรดอีกแล้ว น้องนี้คือน้องนี้ค่ะ น้องนี้คือน้องนี้ โอ้โห ทุกคนอยากได้ไปเมืองไทย อยากได้ มา คนรักดอกไม้ คนบ้าดอกไม้มาด้วยกันค่ะสวยสุดๆอัลเลียม สวนนี้สวยมาก โอ้โชคดี อัลเลียมก็อยู่ไม่นานเหมือนกันนะคะทุกคน โชคดีที่เรามาทันค่ะ ไอ้ที่มีตั้งๆตรงนี้นะคะ โดมแบบนี้คือ เดี๋ยวจะมีไม้เลื้อยขึ้นมาค่ะทุกคน เจอน้องนี้ที่สวน RHS นะคะ แต่ว่าน้องเป็นสีขาว แต่ตรงนี้น้องเป็นสีชมพูค่ะทุกคนน้องคือซันเวียใหญ่นะคะตัวใหญ่มาก อันนี้ไม่รู้ชื่อเลยอ่ะ ไม่รู้เลยว่าชื่ออะไร ไม่มีป้าย หรืออาจจะมีป้ายแต่ว่ามองไม่เห็น ดอกกำลังมาเลยค่ะทุกคน โอ้ย ดอกไม้ฤดูร้อนกำลังมาค่ะทุกคน ดอกไม้สปริงกำลังจะไปหมดแล้วค่ะ ไอริสเป็นกอแล้วนะคะ ถ่ายแค่ฝั่งเดียวเองอะดูฝั่งนี้ค่ะ snowball คุณเจ้าหน้าที่ที่ขับรถทำสวนไปเมื่อกี้นะคะ มาคุยด้วย เขาก็มาถามเราว่าเมื่อคืนเธอได้ดูโปรแกรมGardeners World ไหม ก็เลยบอกว่าไม่ได้ดู เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่ เราออกจากประเทศนี้ไปแล้วนะคะ เขาก็เลยบอกว่าอย่าลืมดูนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดอกไม้บานสะพรั่ง แล้วก็เป็นทีวีโปรแกรมที่เขามาทำนะคะ เป็นช่องเกี่ยวกับสวนกับดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนดิฉันชมตลอดค่ะทุกคนดูตลอด แต่ว่าหลังจากที่ออกไปจาก UK แล้วไม่ได้ดูค่ะทุกคน อันนี้เป็นน้อง clematis นะคะ clematis ถ้าเป็นภาษา phonetic จะออกเสียงว่า clematis นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาพูดแล้วต่อเสียงท้ายก็จะเป็น clematis ค่ะ เอาเสียงท้ายมาต่อกัน Spirea ยังไม่ออก ดูค่ะ อันนี้เป็น iris iris เนี่ยข้อเสียของ iris นี่คือ บานเร็วเคลมเร็วไปเร็ว <laughs> Snowball ค่ะ Snowball เป็นจัดอยู่ในกลุ่ม Viburnum นะคะ ไม่ใช่ไฮเดรนเยียนะคะทุกคน อย่าเข้าใจผิดน้องนะคะ น้องอยู่ในกลุ่ม Viburnum ค่ะ Snowball อันนี้ Red Ball <laughs> อันนี้ Red Ball
Red Bull. Ooh.
วันนี้ยังไม่ได้หยุมหัวกันนะคะ แกหยุมหัวดิฉันไปแต่เช้าแล้วขี้เกียจสนใจค่ะ ถ้าต่อปากต่อคำเนี่ยได้รบกันตลอด อ๋อ น้องเริ่มไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะ นี่ค่ะ น้อง Snowball โอ้โห สุดๆ ไปเลย Summer Snow ค่ะ สวยไหมทุกคน อันนี้ดิฉัน นึกชื่อไม่ออก <laughs> นึกชื่อไม่ออกสักอันค่ะทุกคน อันนี้เจอเรเนียมสีขาวนะคะ เป็น wild geranium อันนี้ก็สีขาวชอบ ทุกคนดูนี่ ดูนี่ ดูนี่ น้องชื่ออะไร ชื่อน้องอยู่ไหน บอกมาสิ น้อง ชื่อน้องอยู่ไหน บอกมาสิ
Yep, they were running up and
เนี่ยค่ะ ดิฉันชอบความแบบนี้ของสวนเมืองฝรั่ง และดิฉันก็พยายามที่จะ ไปปลูกดอกไม้ของดิฉันที่บ้านให้มันเป็นแบบนี้ แต่ด้วยความที่ มันไม่มีฝนนะคะทุกคนดิฉันอยู่อีสานนะคะ อยู่ภาคอีสาน แล้วเป็นโซนที่ไม่มีแม่น้ำนะคะ แห้งแล้งแห้งแล้งจ้ากว่าสิแห้งแล้งไปใส่ <laughs> ปลูกอะไรมา แทบจะไม่มีชีวิตอยู่เลยค่ะ ต้นไม้ดิฉันน่ะนะคะเห็นไหมคะ เขียวแก่เขียวอ่อนเขียวขาว โอ้ยจะเป็นงาม ดิฉันเคยโดน คอมเมนต์ เป็นคนอีสาน แล้วทำไมไม่พูดอีสาน ลืมตัวเหรอ <laughs> ทุกคนชีวิตคอนเทนต์ทุกวันนี้มัน ยังต้องเป็นแบบนี้อยู่เหรอ คือการที่เราเป็นคนอีสาน แต่พยายามที่จะพูดภาษาไทยกลางเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจ ได้ชมได้เห็นได้รู้ไปกับเราเนี่ย มันกลายเป็นคนลืมตัวไปแล้ว <laughs> โอ้ยข่อยงึดเด้อข่อยงึดเด้อ ดิฉันจะติด ทั้งทุกภาษาค่ะ ทั้งไทยกลางทั้งอีสาน ได้หมด เพราะว่า ชีวิตเมื่อก่อนก็เป็นครูมันก็จะต้องพูดสื่อภาษาไทยกับเด็กๆอะค่ะทุกคน อยู่บ้านก็พูดไทยบ้างพูดอีสานบ้าง ตอนนี้มันเป็นสากลสำหรับบ้านเราไปแล้วค่ะ เด็กๆจะพูดเป็นลูกอีสานแท้ แต่ว่าให้ลูกพูดไทยก็เยอะแยะ มันไม่ใช่ยุคสมัยที่จะมาบอกว่าเป็นคนอีสานแล้วทำไมไม่พูดอีสานลืมตัวเหรอ พูดให้ทุกคนได้เข้าใจไปด้วยกันค่ะทุกคน อันนั้น กุหลาบทุกคนกุหลาบนะคะ กุหลาบกุหลาบ แค่มุมเดียวเองค่ะทุกคน ทุกคนเบื่อหรือยังคะ เดี๋ยวเราจะไปมุมอื่น ๆด้วยนะคะ ชอบกระถางใบนี้มากเลยค่ะ อื้อหือคลาสสิกมากค่ะ ยังไม่ทันไปมุมอื่นเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราปิดคลิปนี้ก่อนแล้วไปมุมอื่นกันต่อนะคะ สาวกดอกไม้หรือว่าคนที่บ้าดอกไม้แบบดิฉัน ตามไปนะคะทุกคน คลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย